อืมหมักพร้าวก็อยากกินครับ แต่ว่าต่อเตียนก็ย่านคือกันครับนี่ มาลองเบิ่งว่าสิได้กินบ่มื้อนี้มาได้อุปกรณ์แล้วครับ เอาได้กินบ่น้อเนาะ
ไม่มันอ่อนครับ
เอาเอาเออหนึ่งเอาอีก เอาอีก เยี่ยมสองจักหน่วยแล้ว
สามครับ
โอ้ได้การเอาพาเบิ่งดูจ้ากินน้ำเบิ่งก่อนนะ
ครับ
ว่าแม่นลิงได้บักพร้าวเบิ่งสู
บาสเอาแก้วพลาสติกมาแน่ว้า
อืม
โอ้ฮ่าบ่ยากสิ
หวานอยู่บ่นี่คาดว่า
หวานครับ
ถ้าแตนมันอยู่ใกล้ก็แสดงว่ามันสิหวานอยู่เลยเนาะ
ครับ
เป็นยังอาคารก่อนมีป้าย
โอ้ยไอ้เบิร์กก็ว่าไป
มีป้ายอยู่บ่น้ำเอ้ยเป็นยังคือบุตก
เอาละครับบาทนี้เอ้ย
นะครับจ้าครับซิมครับ หวานครับ
เอ๊ะเอามาครับ น้ำมะพร้าวเพียเพียเอาแล้วนะ อืมโอ้หวาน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 ครับ เอามึงเนาะโอ้คักปะอืมคักเลย
โอ้หวานครับ หวาน
เออ
สำลี
มากินเป็นอยู่บ่เฮ้ย
ก็พอได้
หนึ่งครับ
มาเมื่อกี้นี่น้ำบัดนี้เนื้อครับ เนื้อเบิ่งเลยคักขนาดเลยอือหืออือหือหือ
เปลี่ยนใดครับ
สกลนครแซ่บระเบือ มันหาจะคักอยู่ได้พี่น้องเอ๋ยเอาละซ้ำนั้นละอืมผ้าดูอยู่อยู่งั้น
บ่ค่อยครับ
ว่า อ๋ออันนี้หน่วยที่สองครับ มันสีส้มบ่ตามรักแล้วบ่ส้มเนาะ
โอ้ บ่น่าชมแล้วครับ หน้านี่
ผายผายซิมบาทนี่
ของน้อง
เฮ้ย รุ่นพี่ให้รุ่นน้อง
ปาดหวานปานคุยสาวใหม่ๆครับ
โอ้ยโอ้ยมักเสียงนะ
อ่าโอ้แซ่บหลายครับ
อืม
อ้าวน้อง
ให้เขากินไป
อีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้โอ้โถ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 
เอาสำลีแบบพ่ออีโต้ตอนไม่ไอ้ดิ
คักครับคัก นี่
คนนี้พวกเขาวะ
อ้ายสอน
หึซ้อน
ระวังตำรวจจับเด้อ
เป็นหยัง
สอนสาม
โอ้ ซ้อนสามคนมา
คักขนาดเนาะ
มันจะเกินนะนะ
อ๋อ